กราบนมัสการพระคุณเจ้าพระเถรานุเถระทุกรูปเรียนท่านประธานในพิธีและสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านดิฉันหมอลำแก่นนภาฟ้ารุ่งได้รับฉันทานุญาตจากทางเจ้าภาพให้ลำส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อสำลีสารพล ในวันนี้ ขอกุศลผลบุญที่พ่อสร้าง จงนำทางขึ้นฟ้าแดนสวรรค์ ลูกลุงป้าญาติมิตรสนิทกัน จะคอยหมั่นทำกุศลผลทาน อุทิศบ้านเงินทองของเครื่องใช้นำไปให้บนฟ้าแดนสวรรค์ดวงวิญญาณถึงจะพรากจากกันความดีนั้นมิได้ขาดทุกชาติไป จุด ธูปเทียนดอกไม้ แล้ววอนไหว้ กราบขอขมาเจ้าที่ทาง ไม่ ห่างหาย ด้วยเคารพนับถือไว้เป็นยอดยิ่ง อีกพระธรณีธุลี ดิน ลูกขอไหว้ กราบลานอธิษฐานจิต จงนิมิตความสุขใน ใจทวิน จะทำการสิ่งใด ให้ ยนยิน ตราบชีพสิ้น ไม่ลบหลู่ยังบูชา และก่อนสิไขคำตาย ดวงวิญญาณของคุณพ่อ ขอ อโหสิให้แน่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่นี้ลูกกล่าวขอ กราบนมัสการพระคุณท่านเคารพและศรัทธา ท่านประธานที่เสียสละเวลา มา ในงานโน วันนี้ สวัสดีเด้อท่านแขกผู้มาในงาน บ รจุร่างของคุณพ่อ กราบขอบคุณที่มีใจเพื่อแผ่เสียสละมามือนี่ขอบคุณท่านผู้สุคน พอสำลีสารพลเพิ่นได้พ้นไหลละนอสังขาร เหลือแต่ดวงวิญญาณ วิญญาณ สิลงลอยเวรัน ลาสาธุเด้อคุณความดีของเจ้า คุณพ่อสำลีสารพลของหนู ที่เคยสร้างที่เคยก่อ พ่อเป็นประธานอสม เป็นผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านเสียสละงานทุกๆด้าน ชาวบ้านก็นับถือ ปฏิบัติอยู่เรื่อยๆเข้าวัดนจำศีล ไปทางใดคนยังยิน คนยังยิน ได้สร้างบุญนอหลายล้น ลูกสี่คนเลี้ยงมาจนดีได้ ลูกชายคนที่สามเป็นมหาประโยคเก้าปริญญาธรรมเก้าประโยคพระมหาอาจารย์จิตอุตตมเมธีพระอาจารย์สอนอยู่พุ่นกรุงเทพดอกทินไกล คุณพ่อสำลีสารพลเอ๋ย โอ้เป็นคนเอื้อเฟื้อสรรหาเหตุแต่แนวดี ปฏิบัติตามคันลองพุทธองค์เพิ่นสอนไว้ เป็นคนดีจริงแท้เป็นคนดีสีหัว คนได้ยองได้เลือสา พ่อสำลีสารพลนันนา อาสาธุต่อประชา ราสาธุเด้อขอให้วิญญาณบ่นั้นไปสถิตอยู่เขตนั้น ไปวิหารสัน ป่าเมื่อหากพ่ออยู่ดี มวลหมู่ญาติพี่น้องได้มาซอยหลายเหลือเพียง เต็มปากคำคณานับ แน่นขนาดตาแล้ว ขอเวียนญาณพวกแล้วอย่าแวะไป นอกทางใหม่ ญาติพี่น้องห่วมอาลัยบรรจุร่างพ่อมือนี้ล้วนมีเกียรติอันสูงสักมีคนแพงคน หักห่วงหา วอนเจ้า ลาบ่จากป่าจากเขาของกินทาน นำมา ส่ง บ้านใกล้ไกลเพิ่นใน งานเจ้าแม่นซาไกล ลูกหลานมาส่งเจ้าอะไรน้ำอาวรต่อ น้ำตาไหลอาบแก้มในใจนั้นบ่สวงเบย พอสำลีสารพลเอ๋ย ลูกหลานมาหมดแล้วอย่าได้ห่วงคนิ่งหา วาสนาของเฮา น้อง ต้องห่างไกล ทะไลลาง เที่ยวหนทางคนละเส้นแสงตาเว้น คนละหน่วย ขอให้พ่อหวยด้วย ลูกหลานญาติพี่น้องสิทำสร้าง สองกุศล พ่อสำลี สุ สารพล ลูกรักยิ่ง ทุกทุกสิ่งจำใส่ใจ อะไรหา จะทดแทนเกื้อหนุน คุณบิดา ลูกนักหนา อะไรยิ่งเหนือสิ่งใด หากชาติหน้าบุญมีพอ ขออันผู ขอเป็นลูกคุณของพ่อ พอได้ ไหม จงไปดีเถิดหนอพ่อสำลีรักสุดใจ สุดอะไร หนักหนา น้ำตา นอง โอ้ยขอสุขีจงปกป้องบุญจงนำสนองให้เมื่อป่าต่อเด้อพอง ราศีผิวยกจอ ก็ พรให้ พอไปดีไว้น้ำนัว สู่สวรรค์ ไว้แน่นอน โอ้ยน้อง
ในนามเจ้าภาพนะครับขอบคุณท่านหมอลำแก่นนภาฟ้ารุ่งนะครับเป็นน้ำใจจาก คุณแม่พลสารพลนะครับเจ้าภาพนะครับ ลำดับพิธีการต่อไปนะครับจะเป็น